สัมภาษณ์แม่แม่ เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นจะเป็นชิปยาวเป็นจังไดจ้ามื้อนี้มาพ้ออีหล่า
ใจ
รู้สึกจังได
ดี
ใจอยากให้เพิ่นหายไข้ไวๆเด้อค่ะ
เนาะ จ้าจะได้มาร้องเพลงให้
ติดตามอยู่ตอนเพิ่นบ่สำบายก็น้ำตาไหลนำเพิ่นอยู่เด้
เป็นกำลังใจให้ลูกสาวตลอดจ้า
จ้าขอบคุณแทนอีหล่าจ้าขอบคุณหลายๆ
เพิ่นขึ้นเวทีเพิ่นร้องเพลงบ่ได้แหม
ขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่เนาะ
แฟนแฟนตัวตัวยง
จ้า
แม่น
เพิ่นก็เหงาเด้
เบิ่งซุคลิปเบิ่งซุคลิปเบิ่งซุคน
จ้า
เมื่อเพิ่นร้องเพลงบ่ได้ก็ให้น้ำเพิ่น
<laughs>
เสียใจหลาย
เนาะ จ้า
เบิ่งในคลิปก็ยังไห้เลย
บ่แม่
แม่น
โอ้คิดนำเนาะหรือโตนซาดเนาะเพิ่นแฮ่งอันนั้น
โดนแหม
เอฟ ซี น้ำตาย้อยน้ำตายั่งผู้ใดก็ได้
อัน
อีหล่าเพิ่นก็เหงาเด้เพิ่นอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นโชว์บ่ได้เต็มที่
แม่นแม่น
เออ
เบิ่งซุคลิปอยู่ตอนเพิ่นขึ้น
แต่ว่า จ้าเอฟ
เพิ่นก็เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้ก็มาให้ให้เอฟ
ไลฟ์ใหม่ขึ้นนั่นเพิ่นติดตามเพิ่น ขอให้ลูกสาว
ซีประทับใจสุดๆพอดีเพิ่นบ่สำบายเพิ่นก็เลยนั่นเลยคิดหลายแหม
แม่นแม่ แม่นเพิ่นนั่นว่า เอฟ ซี มามามาด้วยใจ มาด้วยใจพ่อพ่อแม่แม่มาด้วยใจเพิ่นก็อยากโชว์เต็มที่เนาะให้พ่อพ่อแม่แม่
ให้ลูกสาวหายไวๆเด้ อ ให้ลูกสาวหายไวๆ
เข้าใจจ้ะเข้าใจจ้ะว่าเพิ่นบ่สำบายเพิ่นเพิ่น
จ้า กำลังใจจาก
งานเพิ่นหลายบ่มีเวลาพักผ่อน
พ่อพ่อแม่แม่เด้อให้กำลังใจอีหล่าให้หายไวๆว่าซั่น
ให้หายไวๆ
รอชมผลงานเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
ดีขึ้นแล้วล่ะจ้าดีขึ้นหลายเติบแล้ว
ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิออกซิงเกิลกับพ่อเพิ่นเด้แม่นบ่ <laughs> ฮู้หมดอยู่
ค่ายออกค่ายค่ายออกอีหลาอีหลาแสดง
<laughs> เดี๋ยวบอสเพิ่นจะมีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆดอกจ้า
จ้าจ้ามีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆ
จ้า
จ้า
อันค่ายค่ายอ้อนี่อีหลาแสดงเป็นนางเอกบอลเป็นหยัง
คายอ้อนี่ก็มีหลาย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 คนแหมจ้าแม่หลายบทบาทหลายหลายผู้แสดงหลายตัวแสดงจ้าก็จะเด่นๆแทบทุกคน
ถ้าถ้าติดตามค่ายอ้อนี่ ให้ให้เพิ่นให้เพิ่นได้แปดร้อยแปดร้อยหยังแปดร้อยล้าน
จ้าหลวงปู่ศิลาว่าให้แปดแปดร้อยล้านขึ้นเนาะ
เป็นร้อยล้านขึ้น
สิได้มาเบิ่งได้สามมื้อสามคืนเลยจ้ะ
เพิ่นสิทะลุพันล้านพุ่นละ
โอ้สามมื้อสามคืน
แม่นจ้าผู้ใดก็รอคอยเนาะคายอ้อ
มาอีหลีล่ะแต่มาแท้ๆล่ะ
จ้า มีแต่มีแต่เด็ดๆแต่ละคนฉากนี่ก็มีถ้าถ้าเบิ่งค่ะถ้าติดตามบ่ผิดหวังดอกจ้า
บาบารมีหลวงปู่นี่ก็ต้องก็ต้องสำเร็จได้เนาะ
จ้า จ้านักแสดงแต่ละคนนี่มีแต่คักๆ
เห็นเห็นป้ายอันเอ้ยเห็นอันภาพของ
อันนี้พี่เอื้องสตอรี่จ้ามานำกันจ้าพี่สาวที่น่ารัก
จะอยู่นี่
โอ้ยบ่ทันได้ได้น้ำหมู่อยู่เด้อหนูเสือคายอ้อล่ะ
นี่เด้
<laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าแม่แม่
จ้า
เอฟซี มาให้กำลังใจอีหลาเนาะพุ่นน่ะจ้าหลายคัก
หลายคนค่ะ
หลายคักบรรยากาศ
แยกทางกันละบัดนี้
ไปพี่เอื้องเฮาบัดนี้หนูก็จะไปตามหารองเท้าขอบคุณหลายๆจ้าแม่ไปตามหารองเท้าก่อนบัดนี้นี่จ้า
แดดกำลังเต็มที่
ถ่ายบรรยากาศ แม่เป็นจั่งใดจ้าขอสัมภาษณ์หน่อยเป็นจั่งใดเห็นอีหล่ามื้อนี้เห็นนักแสดง
เห็นอยู่จ้ะ
ภาพยนตร์คายอ้อเป็นจั่งใดความรู้สึก
เห็น ดีใจจ้ะ
<laughs> ดีใจประทับใจเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่เห็นจักเที่ยมันแต่เห็น
จ้า จ้าน่ารักจ้าอีหล่าตัวน้อยๆ
จ้าตัวน้อยๆตัวจริงน่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
วัดโตกับบ่ถึงตัวใหญ่เลย
จ้าจ้าบรรยากาศพี่น้อง พี่เอื้องจอดรถอยู่ไส
เจ้ายืนอยู่ข้างรถข่อย
โอ้นั่นบ่โอ้กูดูเอารถหกล้อมาแฟนหนูจักเราไปหาจอดไส
เลี้ยวมาจอดจอดปุ๊บแล่นเลย
จ้า หนูย้านบ่ทันหนูก็อั่นบ่ทันได้เห็นหม้องจอดรถเด้หนูก็ลงตรงประตูแล้วก็แล่นมาเลยเดี๋ยวหนูไปเอาจ้าพี่น้องก็ทำบุญเนาะพี่น้องเพิ่นหลังจากมาไหว้หลวงปู่แล้วมาหาอีหลาแล้วเขาเจ้าก็มาสักการะกราบไหว้บูชาเนาะพี่น้องนี่แหละจ้าบรรยากาศบรรยากาศในงานกะจะไปเอารองเท้าละค่ะบาดนี้ค่ะบรรยากาศบรรยากาศคนเยอะมากมื้อนี้โอ้สวัสดีค่ะเป็นจั่งใดจ้าพ่อมื้อนี้มามื้อนี้มาไหว้หลวงปู่มื้อนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยจ้า
ครับบ่เคยมาครับ <laughs> ครับ คนหลายครับ <laughs>
จ้า
พอบ่เคยมาเที่ยมาครั้งแรกครับ
โอ้จ้าจ้าดีใจเนาะพ่อเนาะได้มาไหว้หลวงปู่เนาะ
ได้มามีบุญวาสนาครับผม <laughs> ได้มาหาเพิ่น
จ้าจ้า จ้า
ครับครับ
ตามหารองเท้ากันพี่น้องอยู่แก่ใดบุนี่จ้านี่ล่ะสัมภาษณ์แน่จ้าแม่เป็นจั่งใดจ้ามื้อนี้พี่
โอ๊ย ดีมากเลยค่ะ
เป็นจั่งใดดีใจเนาะ
ดีใจค่ะที่ได้มาค่ะ
ค่ะได้มากราบหลวงปู่
ตั้งใจมาหลายเดือนแล้วเดะค่ะ บ่ได้มาจักเทื่อ
เนาะได้มาพ้ออีหลาน้อยนำเนาะ
พ้ออยู่จ้า พ้ออยู่จ้า
จ้าหลวงปู่เข้าไปแล้วบ่ค่ะ
เข้าไปแล้วค่ะ พัก พักแต่โดนแล้วจ้ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็กำลังทยอยกลับล่ะค่ะหลังจากที่มาไหว้หลวงปู่เนาะค่ะเนาะก็กำลังสิทยอยกลับแล้วจ้าบรรยากาศคึกคักมาก พี่น้อง ทองแผ่นทอง ร่วมทำบุญนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ร่วมทำบุญ ไป รดน้ำมนต์กันค่ะพี่น้อง จะเข้าแถวรดน้ำมนต์ อืมค่ะ แถวรดน้ำมนต์นำหลวงปู่เนาะ ค่ะญาติญาติโยม กะผู้กำลังกลับเราก็มีค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางส่วนกะ ขอรดน้ำมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคล จ้าพี่น้อง บูชา ค่ะ